นะครับ แพลอยนะครับลอยออกแล้วเราก็จะทำการจับใส่กระสอบนะ นี่ก็คือกบที่เราจับเพื่อจำหน่ายนะครับ ใส่กระสอบครับก็จะ จำหน่ายนะครับ นี่ครับก็ช้อนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราต้องมีโปรแกรมการดูแลกบนะครับไม่ให้การเกิดโรคนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับก็จะมีราคากลางของตลาดด้วยนะครับก็ยึดตามตลาดราคากลางของ ตลาดนะครับ นี่ก็คือการ จำหน่ายกบนะครับก็ถุงหนึ่งเราจะบรรจุอยู่ที่10 กิโลนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาจับกบเพื่อจำหน่ายนะครับซึ่งเมื่อเราเลี้ยงกบมาจนถึงระยะสุดท้ายนั่นก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการเลี้ยงกบก็คือการจำหน่ายกบให้กับลูกค้านะครับวันนี้เลี้ยงกบมาได้4 เดือนแล้วนะครับก็จะทำการจับกบบ่อกระชังนี้นะครับซึ่งเป็นบ่อกระชังบกที่เลี้ยงกบนะครับจำหน่ายให้ลูกค้านะครับซึ่งเราสามารถจำหน่ายได้โดยการขายปลีกหรือ การขายให้กับพ่อค้าคนกลางนะครับวันนี้ก็จะทำการยก ขายกบยกกระชังนะครับให้ลูกค้านะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการจับกบและก็จำหน่ายกบนะครับซึ่งถือว่าได้ว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเลี้ยงกบตามมาเลยครับ ครับ ที่เห็นนี่ก็คือกบที่จะจำหน่ายนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นกบอายุ4 เดือนนะครับหลังจากที่เรานำ ผักบุ้งนะครับ แพลอยนะครับลอยออกแล้วเราก็จะทำการจับใส่กระสอบนะครับเพื่อจำหน่ายให้ลูกค้านะครับ ก็บ่อนี้ผมปล่อยไปที่ 1,000 ตัวนะครับเพื่อนๆก็จะ จำหน่ายนะครับ นี่ครับก็ช้อนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราต้องมีโปรแกรมการดูแลกบนะครับไม่ให้การเกิดโรคนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น ที่เราจับได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็จะสับใส่แล้วก็ใส่กระสอบ นี่ก็คือกบที่เราจับเพื่อจำหน่ายนะครับ ใส่กระสอบนะครับ เราก็จะนำมาใส่กระสอบแบบนี้นะครับจำหน่าย นี่ครับกบก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาใส่ กระสอบหนึ่งเราจะบรรจุอยู่ที่10 กิโลนะครับสำหรับตัวนี้เป็นขายปลีกนะครับเพื่อนๆเป็นการขายปลีกวันนี้ลูกค้ามาเอาไปส่งตลาดนะครับ ลูกค้ามารับกบไปส่งตลาด นะครับ ก็จะถือว่าเป็นการขาย ปลีกนะครับนี่ครับ ราคากบขึ้นอยู่กับการตกลงกับ ลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าเราตกลงที่ราคาเท่าไหร่ เราพอใจที่ ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีราคากลางของตลาดด้วยนะครับ ก็ยึดตามตลาดราคากลางของ ตลาดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะนำใส่กระสอบ นี่ครับ ก็การจับ กบก็ถือว่าจับได้ง่ายมากนะครับนี่ครับ แบบนี้เองครับ นี่คือการจับกบจำหน่ายนะครับเพื่อนๆ ที่เห็นนี่ครับ เดี๋ยวปรับกล้องให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ก็คือกบที่จะนำไปจำหน่ายครับเพื่อนๆ นะครับ ก็จะเป็นกบนะครับ ไปได้ พอได้เต็มกระสอบประมาณ ที่10 กิโลก็เตรียมนำไปชั่งนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ก็ช้อนตักแบบนี้เลยนะครับมัน ตักในกระชังมันตักง่ายนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้กบอายุ4 เดือนนะครับ ก็จะเลี้ยงด้วยอาหารกบกับอาหารปลาดุกนะครับผสมกันนะครับบ่อนี้ ครับ เยอะมากเลยนะครับ มีแต่อ้วนๆเลยนะครับ ง่ายไหม นะครับกระสอบที่ใส่ก็คือต้องเจาะรูนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ลูกค้าเหมายกบ่อนะครับ ก็จะตัด ขายง่ายหน่อยนะครับไม่ต้องคัด ลักษณะกบที่แข็งแรงเวลาเราจับมันจะไม่อยู่นิ่งนะครับ กระโดดไปกระโดดมา อันนี้ก็คือกบมันแข็งแรงมาก นี่ครับ เขาก็จะมาอยู่ ต้อมกันอยู่แบบนี้นะครับ กองกันอยู่แบบนี้นะ รุ่นนี้ก็เริ่มมีกล่องเสียงนะครับ แยกเพศได้แล้วนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือกบที่เราจะเอาไปจำหน่ายนะครับ เนี่ย สวยมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับวิธีการจับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวท้ายในกล่องนี้ ตัวนี้ก็คือลักษณะกบที่อยู่ใน กระสอบที่เราจะจำหน่ายนะครับนี่ครับ เอฟเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะครับนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะครับ อันนี้ก็คือกบที่เราจะจำหน่ายนะครับ ก็ไซส์ที่จะขายตอนนี้ลูกค้า fix มาว่าให้เอาประมาณ อยู่ที่นะครับ7 ถึง 10 ตัวโลนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ7 ถึง 10 ตัวโลได้ นะครับ ซึ่ง ลูกค้าจะเอาไปทำการขายที่ตลาดนะครับ ก็เวลาเราขายเราก็ต้องหาเครือข่ายของแม่ค้าปลีกไว้ด้วยสำรองนะกรณีที่ เราเลี้ยงเยอะนะครับ เพราะว่ามันขึ้นกับต้นทุนอาหารด้วยนะครับ ถ้าเราควบคุมนะครับการ จำหน่ายไม่ได้ มันก็จะทำให้ เราเปลืองต้นทุนนะครับ หมุนเวียนในเรื่องของเงินทุนที่จะนำมาทำการเลี้ยงนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แข็งแรงคือเขาถ้ากบแข็งแรงไม่มีโรคเนี่ย มันจะไม่อยู่นิ่งนะครับ กระโดดไป อันนี้เป็นกบนานะครับ เป็นเพศผู้กับเพศเมีย เนี่ยครับ สวยมากเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ครับนี่ก็คือสภาพบ่อที่เราจับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะทำความสะอาดบ่อแล้วก็เพาะใหม่นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เมื่อเราจับกบนะครับ เพื่อเตรียมการจำหน่ายนะครับ ก็นำมาชั่งนะครับ นี่ครับ ถุงหนึ่งจะบรรจุอยู่ที่10 กิโลนะครับเพื่อนๆเราจะไม่บรรจุมากกว่า10 กิโลเพราะว่าจะทำให้ กบ มันเกิดความหนาแน่นนะครับ ทับกันตายนะครับ ก็จะชั่งอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่9 กิโล นะครับ เราต้องเติมเข้าไปอีก เมื่อเราจับกบได้จากบ่อเพื่อจำหน่ายนะครับน่าก็นำมาทำการชั่งนะครับ โดยกระสอบ1กระสอบเราจะบรรจุอยู่ที่10 กิโลกรัมนะครับ โดยใช้ตาชั่งมาตรฐาน ชั่งนะครับ ตอนนี้ กิโลอยู่ที่9ขีดนะข้าว9 กิโล นะครับ เราก็ต้องนำกบเติมเข้าไปนะครับ จับให้หน่อยครับ ก็นำกบเอาเปิดกบให้หน่อย ก็เอากบใส่ ได้แล้วนะครับ เราจะเติมให้มันเกินกิโล10 กิโลนิดนึงนะครับเผื่อมันขี้มันเยี่ยวออก ฟังไหม ปล่อยแล้วไป เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลยครับ
ตอนนี้เราได้กี่กิโล
นี่ก็คือการ จำหน่ายกบนะครับ ก็ถุงหนึ่งเราจะบรรจุอยู่ที่10 กิโลนะครับ นี่ครับ บ่แน่นดอก
สอบแบบใดใส่แบบใด
นี่ครับ
ใส่ได้ สอบมีหน้าต่าง ยันได้หลายด้วยตัวนี้ ใช้8 โลตัวน่ะ10 โล
10 กว่าโลตัวนี้
ตอนนี้ช่างนะครับ
บ่ถึง7 โลกว่า
7 โลใส่ถึง8
ต้องจับใส่อีก
ใส่เพิ่ม
ตั้งตัวนี้เลยก็ได้
นี่ครับ
โอ้ยจะไปงานหลายจะไปหาลุงยางอีก
เขาบอกให้ไปเบิ่งไฟ
นี่ครับก็จะใส่ให้ได้ตามกิโลนะครับ
บ่ได้ส่งให้สร้าง โจสร้างหยังแหม
นี่ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ